สวัสดีครับผม Nano X2 นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่เซิร์ฟ Vice City Roleplay นะครับเด็กใหม่เข้ามานะครับก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับจะเป็นเงินสด 10,000 พิซซ่า5มือถือ1เครื่องกระชาปองสุ่มรถ1ลูกแล้วก็กระชาปองใส่ฟรีแล้วก็ได้การนางฟ้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนี้กันบ้างนะครับเราสามารถดูหมอช่างออนกี่คนนะครับแล้วก็ดู ID เราได้ด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้โทรศัพท์มือถือมาคนละ1เครื่องนะครับนี่ ก็สามารถใช้งานได้นะครับจะเป็นเหมือน iPhone 14 เลยนะครับทุกคนนี้ โอเคนะครับค่อนข้างสวยเลยครับโทรศัพท์มือถือนะครับผม และสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับก็จะได้รถคนละ1คันนะครับนี่จากกระชับปองสุ่มรถนะครับแล้วเซิร์ฟนี้นะครับเขาจะมีงานให้เราทำด้วยนะครับจะเป็นงานวัดมาเลยงานเก็บส้ม งานเก็บข้าวนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับงานนะครับแล้วก็จะมีงานเก็บสตรอเบอรี่ด้วยนะครับนี่งานทุกงานจะเป็น mod หมดเลยนะครับทุกคนนี่ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาก็จะมีแฟชั่นแบบนี้แบบสวยๆเลยอย่างนี้นะครับจะเป็นฉลามหมุนรอบตัวนะครับทุกคนแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเป็นชุดนะครับทุกคนแล้วก็จะมีร้านขายรถด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งมือเขียวก็สามารถมาซื้อรถได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุด craft ของนะครับอยู่ที่เลเบลนะครับใครอยากได้อาวุธชิ้นไหนก็สามารถ craft ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟไวท์ซิตี้โรเพ